BOJ Net Rate Hike นะครับ in Spotlight as Investor eye July on October นะก็เรามาดูกันพอมีการประกาศตัวทิศทางของธนาคารกลางสหรัฐว่ายังคงดอกและปีนี้ก็ยังอยู่ในเทรนด์การลดดอกอีก สาม ครั้ง อย่างที่เราทราบกันดีแหละว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยไม่โง่นะเขาก็มีการสืบอะไรกันมาสักพักหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาคงไปดูมาแล้วแหละว่า confirm อะไรบางอย่างแล้วว่ามีแน่นอนการลดดอกแล้วเลยชิงประกาศนโยบายเรื่องของกลับลำตัว negative rate ให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการพูดต่ออีกนะว่า BOJ นะครับจะขึ้น rate next rate hike เนี่ยในช่วงประมาณเดือน เจ็ด หรือเดือน สิบ ที่จะถึงนี้ เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าวันที่สหรัฐอเมริกามีการลดดอกจริงๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยดอกอยู่ตรงไหนนะฮะแล้วก็จะมีการ hike rate ขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีความสมดุลกันมากขึ้นนะฮะอาจจะจบวิกฤตได้ไหมแต่อย่างที่เราวิเคราะห์กันนะฮะเรื่องของบอนด์ที่ตอนนี้รัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยช้อนซื้อไปค่อนข้างเยอะนะแล้วเขาใช้เงินไปเยอะทำให้สภาพคล่องในการเอาเงินไปพัฒนาจุดอื่นก็อาจจะดูน้อยนิดนึงแล้วก็บอนด์เหล่านี้เนี่ยพอเราถือไปมากๆเนี่ยเวลาจะปล่อยออกเนี่ยใครจะมารับต่อ